สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวความรักนะทั้ง 12 ราศีในเดือนกรกฎาคมปี 2564 นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกของอริสคือท่านที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะอลิสใช้วันเกิดแบบไทย ใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ย ลองปรับฟังปรับใช้กันดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วก็วันนี้อลิสจะใช้ในตัวของ The Book of Shadow Volume 2 นะคะ ตัวนี้มาอ่านให้ทุกคนฟัง แยกเป็นทั้งคนโสดและคนมีคู่ ใครที่สถานการณ์ซับซ้อนไม่ชัดเจนนะคะ ลองฟังทั้งคนโสดและมีคู่ดูว่าคุณดูตรงกับอันไหนมากที่สุดเนาะ เพราะมันจะเป็นเรื่องของคำแนะนำล้วนๆนะ อลิสหยิบไพ่สับไพ่ล้างไพ่และทำสมาธิมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะสื่อสารให้ฟังค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยนะ คนโสดชาวพิจิกสาเหตุที่โสด ขอดูสาเหตุก่อน ถ้าเดือนกรกฎาคมเนี้ย คุณจะโสดเนี่ย เพราะอะไรได้บ้างนะ สิ่งที่คุณจะโสดในเดือนนี้อย่างแรกเลยงานยุ่งนะคะ งานยุ่ง ยุ่งวุ่นวายนะคะ แบบเหมือนจัดการอะไรไม่ค่อยได้ ชีวิตมีความยุ่งเหยิงนะคะ หรือบางคนอาจกำลังอยู่ในช่วงจังหวะการเตรียมตัวทำอะไรบางอย่าง หรือโปรเจกต์ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เป็นเรื่องของปัญหาที่เข้ามาที่คุณจะต้องแก้ไข ดังนั้นค่ะ ใครที่มีอะไรแบบนี้อยู่นะ ในเรื่องของความวุ่นวายหน้าที่การงานการเรียน ความสับสน ความวุ่นวาย บอกเลยว่าอาจจะต้องโสดในเดือนนี้กันไปเลย เพราะว่าควรจะต้องไปโฟกัสเรื่องสำคัญกว่านะ ความรักอาจจะยังไม่ได้สำคัญสำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังวุ่นวายอยู่นะ แต่ถ้าใครบอกว่า อ๋อ เราเคลียร์แล้วอลิส เราเริ่มแบบคลายและเราอยากจะมีความรักบ้างและเราจะมาฟังแบบกรุบกริบจะมีอะไรชื่นใจไหม เดือนนี้ก็ต้องบอกแล้วค่ะว่าถ้าคุณจัดการมันได้ดีนะ ในเรื่องของการงานความวุ่นวายปัญหาจัดการได้ดีแล้ว ก็มีสิทธิ์นะ ก็มีสิทธิ์เพราะอะไร เพราะในใบที่2คือตัวเสน่ห์ในเดือนนี้ ชาวพิจิกมีเสน่ห์มากมากเลยนะ ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูด มีโอกาสได้เจอนะคะ หรือว่ามีใครมาแอลมาเอิญกับตัวคุณก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะ พิจิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ลินรู้สึกว่ามีความยั่วยวนนะคะ ไม่ต้องไปแบบอะไรมาก ไม่ต้องไปเอิร์กอาร์กระตู้วูอะไร คุณก็ดูมีเสน่ห์ได้เหมือนกัน และเดือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะ เสน่ห์ดีแล้วทำงานค่อนข้างโอเค กลางๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าไปดึงดูดคนเยอะแยะ ใครที่สายเล่นแอปก็ต้องบอกว่าจะมีคนให้มาเราเลือกนะคะ หรือให้เราได้เลือกคุยเลือกได้ทิ้งแน่นอนอ่ะ คุณได้แบบคัดทิ้งคัดทิ้งอะไรเงี้ย คุยแล้วคัดทิ้ง คุยแล้วคัดทิ้ง อย่างที่บอก กลับไปที่ใบแรกเหมือนเดิม ถ้าพอคุณเริ่มมีใครอะไรมาวุ่นวายมาก คุณก็จะตัดทิ้งไปโดยปริยายนั่นเองนะ เสน่ห์ดีแล้ว สาเหตุจัดการได้แล้วนะคะ แล้วเดือนนี้จะเจอใครไหม แล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะ เจอไหมเหรอ 100% เรารู้สึกว่าที่เจอไม่ได้แบบเยอะอะแต่ว่าจะเจออะไรเก่าๆมานะ พิจิกน่าจะเจอของเก่ากลับมานี่แหละของเก่าคนคุยเก่าคนที่เคยรู้จักก็ได้นะเรารู้สึกว่าคุณจะได้ ถูกใจคนแบบนั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนคุยเก่าแต่เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนรู้จักมักจี่เคยมาจีบเคยมาแอลอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะแล้วเรารู้สึกว่าคุณเองก็ถูกใจมากขึ้นเลยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้เจอความรักแบบฟีลสบายๆเป็นตัวเองเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เข้าหามากกว่าพิจิกไปเข้าหามากกว่านะก็เลย ถือว่าถ้าคุณเคลียร์เรื่องปัญหาอะไรได้หมดแล้วความรักอย่างที่ลิศบอกไปมันก็จะเป็น feel แบบ slow life สบายๆไม่ต้องคิดมากนะชาวพิจิกทำงานไปมีความรักไปยิ่งโสดนะนี่คือกลุ่มของคนโสดเราบอกเลย คุณคงไม่ได้รีบตัดสินใจอะไรขนาดนั้นว่าจะต้องมีแฟนเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้แต่ถามว่ามีก็ดีไม่มีก็อยู่ได้ค่อนข้างแกร่งอยู่แล้วภายในตัวเองนะคะแต่ก็ย้อนกลับมาใบสุดท้ายในเรื่องของความที่อลิสบอกเลยสุดท้ายแล้วชาวพิจิกจะวุ่นวายกับเรื่องงานนั่นเองนะหรือเรื่องแบบการเรียน อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ความรักเนี่ยวุ่นวายมากเดือนนี้เดือนกรกฎาคมแบบปั่นกันสุดฤทธิ์ไฟลนก้นนะคะหรือว่าต้องไปแก้ไขในเนื้องานหรือการถูกโยนโปรเจกต์อะไรเข้ามาเลยทำให้ความรักเนี่ยมันเฟดออกไปเยอะเลยสุดท้ายแล้วคนโสดชาวพิจิกอาจจะต้อง say goodbye กับความรักไปก่อนอย่าเพิ่งไปโฟกัสมากแล้วกันคือมีมาก็คุยแต่ไม่ต้องไปคาดหวังหรือไม่ต้องไปอะไรจะชอบไปกรุบกริบไปแบบแอลได้ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าจะให้แบบจริงจังแบบอลิสเราเจอยังเราใช่ไหมยังไม่ใช่เดือนนี้ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวสิงหามาเจอกันใหม่สำหรับชาวพิจิกสิงหาว่าจะมีโอกาสไหมสำหรับคนโสดนะแต่ว่าต้องบอกนะ 100% อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าจะต้องโสดเลยบางคนอาจจะได้เจอคนที่ใช่ที่อลิสบอกไงเจอแล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่เดือนนี้อ่ะมันจะต้องแบบเหมือนคุยแล้วไปอีกระดับหรือไปอีก step ขั้นหนึ่งเนาะก็รอดูแล้วกันนะจ๊ะยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ อ่ะไปต่อสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะหรือคนกำลังซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีตัวละครแหละเราอยากให้ฟังใน part นี้เพราะว่าไพ่สำรับนี้นะที่อลิสหยิบมาให้เนี่ยมันจะมายิงที่ชาวพิจิกหรือมันยิงที่ตัวคนรักของคุณก็ได้สำหรับใครที่แต่งงาน เป็นสามีภรรยากันแล้วเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ยเราอยากให้คุณฟังดีๆนะเรื่องแรกนะคะก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำได้ดีไหมนะคะในเดือนที่ผ่านมาก็คือมิถุนาเนาะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ก็มีอะไรที่เคลียร์ไปหลายอย่างแล้วเรารู้สึกว่าทำได้ดีกับการเคลียร์การคลีนเนาะการทำเหมือนทำความสะอาดความรู้สึกทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดแบบคำว่าครอบครัวตัวเองค่อนข้างเยอะ ผ่านมาค่อนข้างดีนะคะทำได้ดีพอตัวแล้วก็ จะพูดยังไงดี มันเป็นเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าคุณเองยังมีความแบบชั่งใจอะไรในตัวของคนรักอยู่นะคะ ยังมีความไม่มั่นใจ มีความระแวง แล้วก็เหมือนอยากที่จะเทสคนรักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้แบบมีบ้างที่บางทีมันจะสร้างความอึดอัดเนาะ ตะกี้พูดแล้วน้ำลายแบบกระเด็นเลย <laughs> ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันสิ่งที่ผ่านมาทำได้ดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ใครที่แบบคุยอะ คุยเดทๆอะไรอย่างเงี้ย อลิสรู้สึกว่าเดือนนี้คุณต้องแบบที่ผ่านมาคุณทำได้โอเคแล้วอะ เดือนนี้คุณต้องทำแบบนั้นอีก คือมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ มันยังไม่มีอะไรที่จะไปชัดเจนอะไรได้ คือมันยังต้องเป็นแบบนั้นอะ part สำคัญคือต้องเป็นแบบเดิมไปก่อนในเดือนนี้ แล้วก็ใครที่แบบว่าถ้าเป็นของคนที่แต่งงานแล้วนะ อยากวางแผนจะมีน้อง มีบุตร มีลูก เดือนนี้ก็น่าจะได้คุยกัน แล้วก็น่าจะได้ทำการบ้านกันหนักๆเลยสำหรับชาวพิจิกนะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะติดในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังเรื่องนี้ละกัน ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีน้อง ชาวพิจิกเนี่ยช่วงนี้จะติดง่ายนะคะ จะติดง่าย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของแบบ อย่างที่บอก มันมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ระมัดระวังอะ ความไม่ได้ระมัดระวังมันอาจจะทำให้คุณแบบหงุดหงิดได้อย่างนั้นเองนะ แต่ว่าถ้าใครพร้อมแล้วลิเชื่อว่านะ ถ้าใครยิ่งอยากมีลูกนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเลยสำหรับชาวพิจิก แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคคือเรื่องอารมณ์ร้อนของชาวพิจิกหรือของแฟนก็ได้ค่ะ อารมณ์ที่ร้อนขึ้นหงุดหงิดมากขึ้นที่ลิบอกไป control ไม่ได้ไง บางทีควบคุมไม่ได้ จัดการอะไรไม่ได้นะคะ สติแตกขึ้นมา จากแมงป่องผู้เงียบขรึมนะคะ กลายเป็นแมงป่องที่ต่อสู้ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ไม่ยั้งเลย ชาวพิจิกเองก็เลยจะมีเรื่องของอารมณ์ร้อนเข้ามาด้วยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องนี้เพราะเป็นปัญหาหลักๆของชีวิตคู่ของพวกคุณเลยนะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ถ้าคุณคุยดีปัญหาพวกนี้มันก็ไม่เกิด ถ้าอารมณ์มันไม่ดีปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาที่เกิดได้เนาะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วกันอลิสฝากไว้ว่าจริงๆแล้วสำหรับคนมีคู่เนี่ย เรื่องที่อลิสบอกไง ถ้าใครพร้อมเรื่องมีน้องได้มี แต่ถ้าใครไม่พร้อมเนี่ยก็คืองานเข้าเลยนะ ให้ระวังตัวดีๆ ถ้าใครแบบว่าอ๋อช่วงนี้ไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว สถานการณ์โควิดคงไม่ได้เจอกันเลย โชคดีไปเลยนะ ต้องบอกว่าเป็นพาโชคดีไปเลย อย่าเพิ่งเจออะไรกับคนที่เพิ่งเดทอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบผิดพลาดได้ง่ายๆ แล้วก็โอ้มีเรื่องของการเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เรื่องของแบบว่า บางอย่างที่คุณอาจจะรับไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะได้รู้ แล้วอย่างที่บอกถ้าคุณรับไม่ได้ คุณจะทำยังไงให้รับได้ ถ้าคุณยังชอบเขาจริงๆนะ สำหรับคนที่กำลังเดทอยากจะชัดเจน มีโอกาสได้ชัดเจน เพียงแต่ว่า ต้องยอมรับข้อผิดพลาด ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ในเดือนนี้แค่นั้นเอง ถ้ายอมรับได้แล้ว สบายนะคะ ผ่านไปได้แน่นอน ส่วนเรื่องอื่นนะ เรื่องอะไรที่อลิซคิดว่าคุณ control ไม่ได้ ให้คุณเข้าใจ แล้วก็กลับมาที่อารมณ์ เพราะปัญหาหลักๆของคนมีคู่ ชาวพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้ คือเรื่องของอารมณ์นั่นเองค่ะ ถ้าคุณจัดการอารมณ์ได้ทุกอย่างผ่านไป ยังไงอลิก็ขอให้คุณจัดการอารมณ์ได้ แล้วก็ไม่ให้มันมีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีแล้วกันเนาะ ขอให้คุณมีความสุขกับความรัก ทุกๆคนสมหวังปรารถนากับสิ่งที่ตัวเองคิดไว้นะจ๊ะ มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย